ศึกวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีชิงแชมป์เอเชียกำลังเดินทางมาถึงจุดที่ทุกคนรอคอย และในค่ำคืนนี้แฟนลูกยางไทยทั่วประเทศต่างตั้งตารอชมผลงานของสาวไทย U16 ที่กำลังจะลงสนามดวลกับทีมชาติออสเตรเลีย ในรอบสำคัญที่มีความหมายมากกว่าแค่ชัยชนะ เพราะมันคือเกมชี้ชะตาแห่งศักดิ์ศรีของทีมเยาวชนไทย ที่จะบ่งบอกถึงพัฒนาการของระบบลูกยางในบ้านเราและความสามารถของดาวรุ่งรุ่นใหม่ที่กำลังเติบโตสู่อนาคตของทีมชาติชุดใหญ่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า บรรยากาศความคาดหวังจากแฟนแฟนลูกยางเริ่มสูงขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า หลายคนติดตามข่าวจากทุกช่องทาง ทั้งโทรทัศน์เว็บไซต์กีฬาและเพจแฟนคลับที่ต่างพากันพูดถึงความพร้อมของสาวไทย ที่ครั้งนี้เตรียมลงสนามอย่างมั่นใจหลังจากโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในรอบที่ผ่านมา ทีมชาติไทยชุด U16 ภายใต้การคุมทีมของโค้ชผู้มากประสบการณ์ที่เคยสร้างชื่อในเวทีระดับเยาวชนมาแล้วหลายครั้ง ได้รับคำชื่นชมจากทั้งสื่อไทยและต่างประเทศในเรื่องของระบบการเล่นที่แม่นยำ การรับส่งบอลที่ไหลลื่น และพลังใจของนักกีฬาทุกคนที่ลงสนามอย่างไม่เกรงกลัวใคร ในเกมก่อนหน้านี้พวกเธอสามารถเอาชนะทีมใหญ่ๆ อย่างเกาหลีใต้และญี่ปุ่นในรอบแบ่งกลุ่มได้อย่างสุดมัน ทำให้ชื่อของสาวไทย U16 กลายเป็นที่พูดถึงในวงการลูกยางเอเชียทันที แฟนๆ เริ่มตั้งคำถามว่า นี่อาจเป็นยุคใหม่ของวอลเลย์บอลหญิงไทยหรือไม่ เพราะพลังของเยาวชนรุ่นนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ยอดเยี่ยมทั้งในเชิงเทคนิคและความกล้าแสดงออกในสนาม การพบกับออสเตรเลียในครั้งนี้ไม่ใช่งานง่าย เพราะแม้ว่าออสเตรเลียอาจไม่ได้เป็นทีมระดับท็อปของทวีปเหมือนญี่ปุ่นหรือจีน แต่ทีมชุดนี้มีนักกีฬาที่รูปร่างสูงใหญ่ เล่นบอลบล็อกและเสิร์ฟได้หนักหน่วง อีกทั้งยังมีจุดแข็งในเรื่องพละกำลังที่เหนือกว่าสาวไทยเล็กน้อย สิ่งนี้ทำให้ทีมโค้ชไทยต้องวางแผนอย่างรอบคอบ เน้นการเล่นเร็วการรุกจากด้านข้าง และการรับบอลแรกที่ต้องแม่นยำเป็นพิเศษ เพื่อไม่ให้เสียเปรียบในเกมรับและสามารถใช้จังหวะเปลี่ยนเกมสวนกลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนขององค์การเตรียมทีมก่อนเกมโค้ชได้เน้นให้นักกีฬาทุกคนซ้อมในสถานการณ์จำลองจริง ทั้งการแก้บอลเสิร์ฟแรงการบล็อกคู่และการรุกด้วยลูกหลอกจากตำแหน่งหัวเสา นักกีฬาตัวหลักอย่าง น้องพลอย น้องน้ำฟ้า น้องใบหม่อน ซึ่งเป็นสามดาวรุ่งที่ถูกจับตามองมากที่สุดในทีมชุดนี้ ต่างอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมพวกเธอทำคะแนนสำคัญในหลายเกมที่ผ่านมาและแสดงให้เห็นถึงความนิ่งเกินวัย ในขณะที่ตำแหน่งลิเบโร่อย่าง น้องอาย ก็ถือเป็นหัวใจสำคัญของทีมในการรับบอลแรกที่แม่นยำและคุมจังหวะการรับได้ดีเยี่ยม บรรยากาศก่อนเกมเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ผู้คนแห่เข้ามาชมในสนามตั้งแต่ช่วงบ่าย เสียงเชียร์ สู้สู้ไทยแลนด์ ดังไปทั่วทั้งฮอลล์ขณะที่แฟนๆ ทางบ้านก็เตรียมพร้อมติดจอรอดูการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางต่างๆ ที่ทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้จัดไว้ ทั้งทางช่องทีวีดิจิทัลและผ่านระบบออนไลน์ เช่น YouTube และ Facebook Live ซึ่งทำให้ทุกคนสามารถร่วมเชียร์ได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลก ความรู้สึกของคนไทยในค่ำคืนนี้คือความภาคภูมิใจและความหวัง เพราะพวกเธอไม่ได้ลงสนามเพียงเพื่อชัยชนะเท่านั้น แต่เพื่อเป็นตัวแทนของความพยายามของเด็กสาวทั่วประเทศที่ฝันอยากสวมเสื้อทีมชาติในวันหนึ่ง ช่วงก่อนเริ่มการแข่งขันมีการสัมภาษณ์สั้นๆจากโค้ชทีมชาติไทย ซึ่งกล่าวว่า เด็กๆของเรามีความพร้อมเต็มที่เราไม่ได้มองแค่ชัยชนะ แต่เราต้องการให้พวกเขาได้เรียนรู้จากทุกเกม และนำประสบการณ์กลับมาพัฒนาในอนาคต คำพูดนี้สะท้อนถึงแนวทางของสมาคมลูกยางไทยที่ให้ความสำคัญกับการปลูกฝังความเข้าใจในเกมและจิตวิญญาณนักกีฬา ไม่ใช่แค่การไล่ล่าถ้วยรางวัล เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มเกมในเซตแรก บรรยากาศในสนามก็ร้อนแรงทันทีสาวไทยเริ่มต้นด้วยความมั่นใจเล่นบอลเร็วและแม่นยำตามแผนที่ซ้อมมา การประสานงานระหว่างตัวเซตและหัวเสาทำได้ดีจนทำให้ทีมออสเตรเลียต้องเรียกเวลานอกอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเกมเริ่มสูสีขึ้นเมื่อออสเตรเลียเริ่มจับทางได้ ใช้ลูกเสิร์ฟแรงกดดันแนวรับของไทย แต่ด้วยความนิ่งและการสื่อสารในทีมที่ยอดเยี่ยม ไทยสามารถตั้งเกมกลับมาและเอาชนะในเซตแรกไปได้อย่างเฉียดฉิว เสียงเฮจากแฟนแฟนดังลั่นทั่วฮอลล์ เซตที่ 2 ออสเตรเลียแก้เกมมาได้ดี ใช้ความสูงบล็อกและเกมบุกจากแดนหลังเข้าทำอย่างหนักหน่วง แต่สาวไทยไม่ถอยเน้นการเล่นเร็วจากตัวเซตและใช้ความคล่องตัวเข้าทำอย่างต่อเนื่อง เกมดำเนินไปอย่างสนุกสนานแฟนๆต่างลุ้นทุกแต้ม ความกดดันเพิ่มขึ้นแต่สาวไทยยังคงนิ่งเหมือนเดิม จนในที่สุดสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาแซงคว้าชัยในเซตที่ 2 ได้อีกครั้ง สกนำ 2-0 เซตสร้างแรงฮึดให้ทีมอย่างมหาศาล ในเซตสุดท้ายออสเตรเลียพยายามทุกวิถีทางเพื่อยื้อต่อ แต่ความมุ่งมั่นของสาวไทยชัดเจนเกินจะหยุดได้ ทุกคนลงเล่นด้วยรอยยิ้มและพลังใจเต็มร้อย จังหวะการบล็อกและรับบอลแรกแม่นยำขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายสาวไทยปิดเกมไปได้อย่างสวยงาม 3-0 เซตทำให้พวกเธอผ่านเข้าสู่รอบถัดไปด้วยฟอร์มอันร้อนแรง ท่ามกลางเสียงปรบมือกึกก้องจากผู้ชมทั่วทั้งสนาม หลังจบเกมนักกีฬาหลายคนถึงกับน้ำตาคลอด้วยความดีใจ หนูดีใจมากค่ะที่เราทำได้ หนึ่งในผู้เล่นกล่าวขณะให้สัมภาษณ์ เราเล่นเพื่อชาติเพื่อคนไทยที่ส่งกำลังใจมาให้จากบ้าน เราขอสัญญาว่าจะสู้ให้ดีที่สุดในทุกเกมต่อไป คำพูดนั้นกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ทันที เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทและหัวใจนักสู้ของเด็กสาวไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก สื่อเอเชียหลายสำนักต่างรายงานถึงผลงานของทีมไทยในค่ำคืนนี้ โดยเฉพาะสำนักข่าวจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ที่ชื่นชมระบบการเล่นที่มีความชัดเจนและความเป็นทีมที่แข็งแกร่งเกินวัย พวกเขามองว่านี่คือ จุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งลูกยางไทย ที่กำลังจะกลับมาเขย่าทวีปเอเชียอีกครั้ง เหมือนยุคทองของทีมชาติชุดใหญ่เมื่อหลายปีก่อน หลังเกมนักวิเคราะห์กีฬาหลายคนชี้ว่าความสำเร็จในครั้งนี้ไม่ได้มาจากฝีมือของนักกีฬาเพียงอย่างเดียว แต่ยังสะท้อนถึงระบบพัฒนาเยาวชนที่สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้สร้างขึ้นในช่วงหลัง ซึ่งเน้นการฝึกอย่างมีแบบแผนตั้งแต่ระดับโรงเรียน สโมสรเยาวชนจนถึงระดับทีมชาติชุดเล็กทำให้เด็กไทยมีโอกาสได้รับประสบการณ์ตั้งแต่อายุยังน้อย ส่งผลให้มีทักษะและความเข้าใจเกมสูงกว่ารุ่นก่อน เสียงเชียร์สาวไทยสู้ๆยังคงดังไม่หยุดในโลกออนไลน์หลังจบเกม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทย U16 ติดเทรนด์อันดับต้นๆของโซเชียลตลอดทั้งคืนแฟนๆแชร์ภาพนักกีฬาพร้อมข้อความให้กำลังใจมากมาย ขณะที่สมาคมลูกยางไทยเองก็โพสต์ขอบคุณแฟนๆที่ส่งแรงใจมาเชียร์พร้อมประกาศช่องทางถ่ายทอดสดรอบถัดไปอย่างเป็นทางการ เพื่อให้คนไทยทั่วประเทศได้ติดตามผลงานของลูกสาวไทยคนเก่งในศึกชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้ สำหรับการถ่ายทอดสดในค่ำคืนนี้แฟนๆสามารถรับชมได้ผ่านช่องทางหลักอย่าง ช่องไทยรัฐทีวี T-Sports 7 และบนแพลตฟอร์มออนไลน์ YouTube Volleyball Thailand รวมถึงหน้าเพจทางการของสมาคมซึ่งจะมีการถ่ายทอดครบทุกแมตช์พร้อมพากย์เสียงไทยและบรรยากาศสดจากข้างสนาม เพื่อให้แฟนๆได้สัมผัสอารมณ์การแข่งขันเหมือนอยู่ในสนามจริง แฟนๆ หลายคนบอกตรงกันว่าสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่คือหัวใจของเด็กสาวเหล่านี้ที่กล้าแสดงออกในสนามกล้าสู้และไม่ยอมแพ้แม้ต้องเจอกับทีมที่สูงใหญ่กว่า ทุกจังหวะของพวกเธอสะท้อนให้เห็นถึงคำว่า ทีมชาติไทย อย่างแท้จริงการเล่นของทีมนี้ทำให้หลายคนหวนคิดถึงภาพความยิ่งใหญ่ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอดีต ที่เคยสร้างปรากฏการณ์ในระดับโลก ค่ำคืนนี้ถือเป็นอีกหนึ่งคืนที่ประวัติศาสตร์ลูกยางไทยถูกเขียนขึ้นใหม่ เสียงเฮของแฟนๆที่ดังสะท้อนในฮอลล์ไม่ต่างจากเสียงของความภาคภูมิใจที่ก้องอยู่ในใจคนไทยทุกคน วอลเลย์บอลหญิง U16 ทีมชาติไทยในวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงทีมเยาวชนอีกต่อไป แต่คือสัญลักษณ์ของอนาคตความหวังและความฝันของคนรุ่นใหม่ที่จะพาไทยกลับไปยืนบนจุดสูงสุดของเอเชียอีกครั้ง เมื่อไฟสนามดับลงและผู้คนเริ่มทยอยกลับบ้าน ภาพของสาวไทยที่รวมกลุ่มกันกอดกันกลางสนามยังคงตราตรึงอยู่ในใจของทุกคน น้ำตาแห่งความดีใจในค่ำคืนนี้คือเครื่องยืนยันว่า ทุกหยดเหงื่อมีค่าทุกแรงเชียร์มีความหมาย และนี่คือเหตุผลที่ทำให้แฟนลูกยางทั่วประเทศห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวในศึกครั้งต่อไป เพราะทุกแมตช์ของทีมชาติไทย U16 ไม่ได้เป็นเพียงเกมกีฬาแต่คือเรื่องราวของความฝันความพยายามและความภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ